วันนี้จะไปขับรถเล่นซะหน่อย จะพา R30 กลับสู่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะ ที่เราแบบ ชอบตัวนี้คือ ไม่มีปัญญาซื้อ 32 33 34 <laughs> คือถ้าตัวเทพมันต้องภายในแดง ข้างในจะเป็นสีแดงหมดเลย ใกล้ๆแสนมั้งทำสีอีกก็มีแสนสองแสน ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับนี่ EP นี้นะครับได้ลูกรักคันใหม่มานะ ที่อยู่ข้างตัวผมนะครับ อาจจะดูแบบ gen เดียวคุณปู่หรือเปล่า บอกก่อนเก่ากว่าอีก คือลึกลงไปเรื่อยๆ ยิ่งเล่นยิ่งลึกลึกเก่าไปเรื่อยๆนะครับ ข้างตัวผมนี่คือ Skyline R30 นะครับ เรียกว่าต้นกำเนิด GTR ดีกว่านะ มันมี gen ก่อนหน้านี้เป็น Skyline เหมือนกัน แต่ผมว่าถ้า gen ต่อในตระกูล R ก็เป็น R30 31 32 33 34 แล้วก็ R35 อันนี้เรียกว่าต้นกำเนิดเลยนะครับ มีทีเด็ดก็คือเป็น 2 ประตูนะ 2 ประตูหล่อเหลามากอะด้วยความเห่อซื้อรถมาจากโคราชให้สไลด์มาส่ง แล้วก็จอดอยู่ที่อู่ไม่มีเวลาขับ วันนี้จะไปขับรถเล่นซะหน่อย จะพา R30 กลับสู่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งนะ คือที่บางแสนนะครับ มีร้านคาเฟ่ที่ทำเหมือนญี่ปุ่นเลยผมเห็นแล้ว ดูกันก็น่าไปไหนๆน่าไปแล้วก็พาเจ้า R30 ไปขับรถเล่น ผมพาเพื่อนๆไปดูดีกว่านะครับว่ามันมีทีเด็ดอะไรมีอะไรบ้างทำไมถึงซื้อมาทำไมเกิดความคันอีกแล้ว นักปั้นหน้าหยกเหรอแล้วก็พาไปดูด้วยว่าน้องชายอีกหนึ่งคันนะ Toyota Solar ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวพาแวะไปดูด้วยเพราะว่าทำสีอยู่ที่บางแสนเหมือนกันนะครับ ไปดูเกริ่นๆเรียกน้ำย่อยก่อนเดี๋ยวจะทำ part ของ Solar ออกมาเป็น part แยกเลย ไปมาดูหน้าตารถ Skyline R30 ผมนะ นี่อันนี้เรียกว่าโฉม minor change แล้วตัวหน้านะครับหน้ามันเรียกว่าโฉมหน้าเหี่ยว ตัวยังไม่ minor change ไฟมันจะใหญ่ มันจะเรียกโฉมหน้ายักษ์ มันเรียกว่าไงอ่ะ คือ R30 2 ประตูเนี่ยมันเป็นรถตั้งแต่ผมเห็นตั้งแต่ผมเริ่มเล่นรถเริ่มจำความได้มีจอดโชว์ที่ซีคอน มีรั้วล้อมเลย R30 2 ประตูมันหล่อแบบถูกใจมาก แต่อันเนี้ยมาเราก็ต้องทำนู่นทำนี่อีก คันเนี้ยเราเอามามันก็เจ้าของเขาทำมาประมาณนึงแล้ว มีล้อนี่ล้อวาตานาเบ้ขอบ 15 ล้อก็หล่อเหลาออฟเซ็ตแบบพอดีกับ R30 เลยอ่ะ คือเจ้าของเก่าเขาก็ปั้นมาประมาณนึงแต่อารมณ์แบบเหนื่อยแล้วทำรถเก่ามันก็ใช้เวลาใช้เงินทุกอย่างมันเหนื่อย ผมมาอยากเหนื่อยต่อหาเรื่องหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยเป็น2ประตูข้างในดูภายในดูภายในไหมโอ้ ตรงยุคคันนี้40 ปีแก่ผมอีกก็ตามสไตล์รถเก่าเดี๋ยวขับไปเดี๋ยวจะรีวิวภายในให้ดูอีกทีหนึ่งข้างหลัง shape ข้างหลังเนี่ย R30 Skyline character ของมันคืออะไรนี่ไฟท้ายเลยไฟท้ายเนี่ยไฟท้ายโดนัทจุดเริ่มต้นจริงๆ Skyline character ของเขาคือจะเป็นไฟท้ายโดนัทตั้งแต่ gen ก่อนหน้านี้แล้วเก่าตั้งแต่ผมไม่แน่ใจรุ่นอะไรเคนแมรี่อะไรหรอแบบไฟท้ายโดนัทมันก็ไล่ gen มาแต่เนี้ยมันคือ gen ต้นกำเนิด R ดีกว่านะที่ตระกูลใช้คำว่า R 30 31 32 33 34ประมาณนั้นไปดูห้องเครื่อง เครื่องยนต์เดิมอ่ะเป็น FJ20 เป็นเครื่องโห FJ20 ผมก็ไม่ทันแต่เป็น4สูบ 2,000 เทอร์โบนะครับอันนี้เปลี่ยนแล้ววางมาใหม่เป็น RB25 เครื่องยนต์เป็น RB25 เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเปลี่ยนท่อไอดีมาทำหม้อน้ำมาใหม่เป็นเทอร์โบเดิมเดินท่ออินเตอร์มาก็ต้องเก็บงานประมาณนึงคือพอเป็น RB25 ข้อดีอย่างนะก็สบายใจนิดนึงอ่ะมัน มันไปไกลได้อะไปบางแสนผมก็ไม่ห่วง RB25 เดิมๆด้วย ทุกอย่างมันก็เดิมหมดแอร์เย็นไปเราออกเดินทางดีกว่า ไปดูที่ญี่ปุ่นคาเฟ่ญี่ปุ่นว่ามีอะไรบ้างนะ ว่าจะคุ้มค่ากับการเดินทางไหม วันนี้จะต้องไม่กินข้าวลิงเด็ดขาดนะ ไปเยี่ยมน้องชายอีกคันหนึ่งนะครับ Toyota Soarer ไปออกเดินทางได้แล้วไปครับ กระจกรถตามปีนะครับ 40 ปีที่แล้วก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าอย่างนี้ เราต้องหมุนอย่าให้หัวไหล่เห็นนะ เห็นนะ จังหวะขึ้นจังหวะขึ้นยังไง ต้องใช้เทคนิคนิดนึง <laughs> หมุนขึ้นได้ก็ดีแล้ว ผมว่านะ พวกระบบ manual อ่ะมันก็ดีตรงที่แบบว่า มันไม่พังอ่ะ มันก็ใช้ยาวๆใช้กันได้ยาวๆ คือทุกอย่างเป็น mechanic ไม่ได้เป็นไฟฟ้าแล้ว ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์มาควบคุมอะไรเงี้ย มันก็ข้อดีตรงนี้รถเก่ามันก็ยังแบบใช้ได้อยู่ยังขับได้อยู่อะไรเงี้ย ก็ยังเป็นข้อดีอยู่ หลายๆอย่างก็ไม่จุกจิก เนี่ยพวงมาลัยหลวมไหมเป็นไง รุ่นนี้ไม่เป็น power นะ ไม่เป็น rack นะครับ ยังเป็นกระปุกอยู่นะ ใจมันรัก ใจมันรัก gen ของ Skyline อ่ะผมเอาจริง ๆ ไม่ได้ลึกเลย คือที่มาได้โตแล้วก็ได้รู้ได้สัมผัส แล้วก็จะเป็น Skyline เนี่ยเริ่มที่ R30 แต่ก่อนหน้านี้มีเขาเรียกว่ามันมีก่อนหน้านี้อีกหลายรุ่นนะ คือมันมี ที่เคยเห็นเลย แล้วก็รู้ว่าตอนนี้ค่าตัวมูลค่าค่าตัวแพงมาก แล้วก็จะเป็น Skyline C10 C10 ถ้าอยากรู้ว่าคือตัวไหนไปดูใน Transformer 3 มั้งที่พระเอกขับคันสีเหลืองๆที่เก่าๆน่ะ Skyline C10 แต่ผมจำไม่ได้ว่าพระเอกขับ 4 ประตูมั้งไม่ใช่ น่าจะ C10 นะจำได้ป่ะไม่รู้หรือถ้าถูกผิดขออภัยถูกผิดก็เม้นมาบอกหน่อย แล้วก็ต่อ gen มาที่เราแบบ ชอบตัวนี้คือ ไม่มีปัญญาซื้อ 32 33 34 <laughs> คือ gen พวกนั้นอ่ะ ตอนนี้ราคาแบบเดือดมาก R32 ก็ขึ้นไป 6-7 ล้าน แล้ว 33 ก็ไปราคาพอแล้ว R34 ทะลุ10 10 บวกเลย คือมันราคาทุกอย่างมันก็แพงขึ้นตามความหายาก แล้วทีนี้ผมก็เลยมาจับต้องได้จังหวะเจอคันนี้พอดี ราคาพอฟังได้ ก็เลยเอามาดูแลต่อขอพี่เขาขอมาดูแลต่อ คือเราอาจจะต้องมาปั้นอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ย ไล่ gen มาเลย 30 ไมล์เมยก็ยังขึ้นนะ ทุกอย่างก็ยังขึ้นอยู่เป็นไง ยังใช้ได้ยังใช้ได้ วิ่งเร็วก็ได้นะ แต่เราวิ่งช้าๆดีกว่า <laughs> คือคันนี้ต้องออกแนวว่าเครื่องเทอร์โบจริง แต่เราก็ไม่ได้มาซิ่งถลุง เราจะไปถลุงในโซเลอร์ เดี๋ยวโซเลอร์เสร็จเดี๋ยวจะมาให้ดูนะ เราจะถลุงขนาดไหนจะเอาแรงม้าโหดๆเลย เพราะว่าช่วงล่างโซเลอร์ก็ยังอยู่ใน gen 90 อันนี้มันเป็นรถปี 80 แล้ว ช่วงล่างทุกอย่าง แต่ก็เป็นปีกนกแล้วนะ ไม่ใช่คานแข็ง ปีกนกผมว่าน่าจะ gen แรก ๆ เลย ช่วงล่างก็จะประหลาดนิดนึง มันเรียกเหมือนอารมณ์เพลาลอยมากกว่า แต่ก็คืออิสระแล้วไม่เชิงเป็นคานแข็งเลย ก็โอเคขึ้นนะขับดีขึ้น อันนี้ก็มีโช้คแต่ง มีล้อมียางนิดๆหน่อยๆ ทุกอย่างภายในก็เดิมๆ แต่เดี๋ยวอาจจะต้องไปหาเปลี่ยนใหม่หมด เพราะว่าเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแบบตามปีอะ40 ปี ก่อนจะไปคาเฟ่ญี่ปุ่นเนี่ยนะแวะมาอู่ Garage 2K ก่อนนะครับมาดูน้องชายอีกคันหนึ่งนะคือ Toyota Solar นะว่าทำสีไปถึงไหนแล้วพา Skyline R30 มาเยี่ยม Solar แต่เข้าไปเยี่ยมไม่ได้เขาทำงานกันอยู่อู่นี้อู่พี่โอ Garage 2K รถจะเป็นรถแบบ 90 สไตล์เลยคือเขาเข้าใจในเรื่องการ body เคาะปะผุและทำสีเนื้อสีแบบดีมากเลยนี่เต้าหู้เต้าหู้86เป็นไงอู่นี้ไม่พลาดหรอกมีแต่รถแบบสุดๆล้อคล้ายๆกันเลยนะ อ๋อ รถ86คันนี้หล่ออ่ะสวยจัง ไอ้86มันรถเล็กเครื่องแบบว่าไม่ได้แรงมากเครื่อง NA อะไรเงี้ยนี่โอ้โห GC 2ประตู โอ้ CPS 15คือนี่อันนี้อีกคันแต่จริงๆมันไม่ใช่รถเราไปดูโซเลอร์เดียวไป มาดูรถหน่อยครับพี่สวัสดีครับพี่ นี่ เคลียร์พื้นรอแล้วเหลือรอทำสวัสดีครับพี่เดี๋ยวรอทำเหลือทำสี อีกสักพักหนึ่งเลยนะพี่นะ สักระยะเลยนะ <laughs> ตอนนี้ก็คือทำสีนอกในก็อันนี้ตีรองพื้นข้างนอกไปแล้วอันนี้รองพื้นไปแล้วใช่ไหมพี่แล้วทำไมมันดำๆเงี้ย
โรยไว้เวลาทำอะไรเราได้รู้ทำตรงไหนถึงไหนแล้ว
อ๋อว่ามันเสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้วอ๋อไอ้ดำๆคือโรยสีไว้ว่าเราทำสีไปแล้วพี่เขาทำตรงจุดนี้จุดนี้ไปแล้วไม่งั้นทำวนเป็นลูปเพราะว่ามันใช้เวลาบางทีก็ไปทำคันนู้นทีคันนี้ทีมันใช้เวลานานนี่ก็มีแต่รถแบบเนี่ย Skyline R33 Alfa Romeo เงี้ยทำทั้งคันจริงๆรอดูโซเลอร์ว่าเป็นไงเดี๋ยวจะทำ EP โซเลอร์แยกต่างหากนะแต่ตอนนี้ขอตัวไปดูรถก่อนว่าเป็นไงบ้าง ตัดออกไปเลยพี่ใช่เอาแบบในรูปเลยอะให้ช่องใหญ่แล้วก็อาจจะปิดประมาณนี้ตามรูปเลยพี่ขอตามรูปเป๊ะๆเลยอะ อันนี้กันชนเดี๋ยวแก้ไฟเลี้ยวไว้พี่ไฟเลี้ยวไว้อันนี้คือกันชนแต่งตามรูปตามใจ custom นิดนึงจริงๆมันเป็น part ข้างหน้า Vertex เป็น part ญี่ปุ่นแต่เราขอคือไฟหน้าโซเลอร์มันเยอะมันหลายหลายจุดเกินก็เลยเดี๋ยวทำตามใจเรานิดนึง รอคันนู้นเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวเขาทำอันนี้แล้วกว่าผมจะได้จอดคู่ถ่ายรูปกัน2คันก็อาจจะแก่ก่อนพอดี <laughs> คือพอคุยเรื่องโซเลอร์เสร็จก็คุยกับพี่เขาต่อว่าไอ้คันนี้จะปั้นอะไรคือต้องทำใหม่หมดเลยให้มันดีทำได้หมดทุกจุดอันไหนที่มันไม่ดีรถแก่รถเก่าเหล็กมันย้วยมันอะไรก็เดี๋ยวเราก็เคาะปะผุอะไรให้มันดีกว่านี้ภายในก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยภายในมันคือถ้าตัวเทพมันต้องภายในแดงข้างในจะเป็นสีแดงหมดเลยเดี๋ยวอาจจะต้องหาภายในแดงมาใส่ภายในแดงก็ใกล้ๆแสนมั้งทำสีอีกก็มีแสนสองแสนข้างนอกทำสีใหม่ทั้งคัน
จริงเหรอ
ใช่ทำใหม่ทั้งคันเลยจริงๆนะถามว่าไม่ต้องเก็บตอนนี้ตามรถตามปีมันก็ได้แหละแต่เราอยากจะทำให้มันสมบูรณ์ไอ้ตรงคิ้วเคิร์ฟพวกนี้มันก็เก่าแต่ก็มีมานะพี่เขาให้มาเนี่ยพวกนี้ ตามรถอะตามปีเก่ามัน โดนแดดโดนลมโดนฝนมันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะเรายังอิดโรยลงเลยห้องเครื่องก็ทำใหม่หมดเลยเดี๋ยวยกเครื่องลงจะสไลด์มาเหมือนโซเลอร์เลยทำใหม่หมดทุกอย่าง อันไหนที่ไม่ดีไม่สวยแก้มอะไรเงี้ยแก้ใหม่หมดเลยทำออกมาให้มันสมบูรณ์ที่สุดทุ่มทุนสร้างสร้างเก่งทำเสร็จ2คันนี้ก็แก่พอดี เลิกทำ YouTube พอดีแก่พอดี นี่ไงชัวร์ นี่ใช่
ใช่เหรอ
แต่เราจอดหน้าร้านเขาไม่ได้วะนี่ไงเราพาทัวร์แล้วกันพาวนจอดข้างหน้าถ่ายงานไม่ได้
เออ
พาวนไปดูพาวนไปดู โหเสียดายอะอยากจอดตรงนี้ถ่ายรูป
โอ้เด็กทั้งนั้นเลย
โอ้นี่อยู่ย่านฮาราจูกุป่ะเนี่ย โอ้โหคนเยอะจัดเลยอะ
ตรงนี้ก็จะออกมา
ออกมาตอนนี้
เป็นโซนอีสาน
<laughs> โอ้ยยายหัวเราะเจ็บเอว อยากจะมาโชว์ขับมาหาเพื่อนๆ90อะไรเงี้ยไม่มีจอดแอบเนี่ยอยู่ตรงไหนไม่รู้มาละถือว่าเอามาออกกำลังกายขับรถเล่นก็โอเคนะขับมาวิ่งมาก็ไม่มีปัญหาอะไรขับดีนะแล้วก็ช่วงล่างโอเคเลยไม่กระเด็นกระดอนนะขับนั่งดีเนาะสบายคือเรื่องของเรื่องแอร์เย็นก็รอดแล้วล่ะขอให้แอร์เย็นก่อนดีกว่าเดี๋ยวพาเดินไปดูดีกว่าว่าย่านชิซูกะมีอะไรบ้างเฮ้ยไก่ย่างฮอตไก่ย่างวิเชียรบุรีปะเนี่ย เฮ้ยน่ากินนะ น่านั่งนี่ไหม ค็อกเทลคนแบบว่าเฮ้ยจะเป็นตื่นเต้นมาดูดิเขามากันทำไมมึงก็ตื่นเต้นนะยศ ทำไมเราไม่ไปเอกมัยวะโพสทองหล่อร้านญี่ปุ่นเพียบ เรียบร้อยแล้วนะครับ พาเจ้า Skyline R30 มาขับออกสู่ท้องถนนเป็นครั้งแรกสำหรับผมแล้วก็ Skyline R30 คันนี้นะ แล้ววันนี้อยากขับรถเล่น จริง ๆ แล้วก็อยากจะทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆเห็นด้วยว่าลูกรักคันใหม่เป็นยังไง หน้าตาเป็นไง หล่อเหลา อาจจะดูเก่าไปหน่อยบางคนอาจจะเฮ้ยทำไมรถมันเก่าขนาดนี้ก็ตามคนนะคนก็เก่ารถก็เก่าก็ตามยุคตามสมัยกันไป คอยรอชมนะครับว่าคันนี้ผมจะทำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะ จริง ๆ มันมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องทำเพิ่มนะ เพราะว่าสไตล์รถเก่ายังไงก็ต้องเก็บงานนู่นนี่จริง ๆ อยากจะทำแบบให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ถ้าทำได้ยังไงเดี๋ยวจะทำเป็น EP part แยกของ Skyline R30 ให้ดูเลย แล้วก็ Toyota Solar ฝากติดตามด้วย เดี๋ยว Solar ก็จะออกมาใกล้คลอดแล้วเร็วๆนี้ ยังไง EP นี้ไปก่อนนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ ฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เยอะๆนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ ลูกรักลำใหม่ คือแบบที่บอกมากันสองคน ก็ไปกันสองคนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไอ้ขี่ดู น้องสารเกิดเป็นผู้กำกับต้องอดทนนะ รถพ่วงข้างเลย คราวที่แล้วให้เด็กวัยรุ่นแถวนั้นนะวันนี้ชลบุรี ไปกัน สุดยอด สุดยอด